ในช่วงนี้นะคะถ้าหากท่านจะเจรจาค้าขายหรือจะนำเงินไปลงทุนใดๆอาจจะยังไม่เหมาะเพราะท่านอาจจะนำเงินไปทิ้งไว้แบบสูญเปล่าค่ะ กราบสวัสดีค่ะกลับมาพบกันกับอาจารย์นิสิตโหรฟันธงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์นิดก็จะมาพูดคุยถึงในเรื่องของท่านที่เกิดในวันศุกร์กันค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักและสุขภาพของท่านที่เกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไรเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ การเงินค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะด้วยดาวพฤหัสบดีนะคะเดินโคจรอยู่ในมุมที่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ท่านจึงยังไม่เหมาะที่จะต้องไปเจรจาค้าขายหรือลงทุนใดๆค่ะขอให้ท่านเก็บเงินไว้ก่อนนะคะดีกว่านำไปลงทุนแล้วสูญเปล่าค่ะส่วนในเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ยังพอพึ่งพาให้ได้ชื่นใจในเรื่องการหารายได้อยู่ค่ะ การงานค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะดาวอาทิตย์นะคะเดินโคจรได้ตำแหน่งนิดค่ะในช่วงนี้จึงไม่ควรออกตัวแรงนะคะไม่ควรแสดงอำนาจใดๆค่ะในช่วงนี้ควรเก็บตัวนิ่งๆหรือเป็นแรงผลักดันอยู่เบื้องหลังจะดีกว่าค่ะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะและสำหรับในเรื่องของการงานที่เคยเจรจาติดต่อไว้ก่อนหน้านี้อาจจะมีผลสำเร็จดังใจหมายได้รับข่าวดีค่ะ เสริมมงคลค่ะอาจารย์ขอแนะนำให้ท่านบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑรุ่นหลังดวงดีค่ะและทาสีผึ้งฟันธงพระหริหรประทานพรเพื่อเสริมและหนุนบังเกิดให้มีความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการงานและการเงินค่ะ ความรักค่ะสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงสัปดาห์นี้นะคะมองตาก็รู้ใจค่ะมันหยอดคำหวานกันไว้ พูดคุยไปในทิศทางเดียวกันนะคะปรึกษาหารือกันทุกเรื่องอย่าขัดคอกันนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวจะได้ราบรื่นค่ะและสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนหน้าตาดีเป็นสายเปย์เข้ามาขอสานสัมพันธ์ค่ะ สุขภาพการในช่วงสัปดาห์นี้นะคะท่านต้องระมัดระวังดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายของท่านให้ดีค่ะอาจจะมีปัญหาท้องผูกตามมาได้นะคะในช่วงนี้ท่านควรจะทานผักผลไม้หรืออาหารที่มันย่อยง่ายๆนะคะหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ กระเพาะอาหารของท่านทำงานหนักจนเกินไปค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์นิดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะในช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวแล้วดูแลสุขภาพทั้งตัวเองและคนรอบตัวให้ดีๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ